โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง One Day นะครับ วันนี้ผมสั่งท่อกรองเลสมาครับ ของดรีม เห็นไหมครับ สั่งมามีตำหนิเลยครับ เห็นไหมครับ สั่งมาจากใน Lazada ราคา100 กว่าบาทครับ จะมาใส่ดรีมเหลืองครับ ไม่รู้รอยโดนอะไรมาครับ สภาพเหมือนใช้งานมาแล้วเลยครับ ดูครับ ดูยาง เห็นไหมครับ นี่ครับรอย เป็นรอยเต็มเลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะลองมาใส่ดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง เสียงที่ออกมาเป็นยังไงครับ งั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ